สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2559 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้คาดว่าจะอยู่ใน sentiment เชิงบวกต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ ปรับตัวขึ้นมาปิดเหนือระดับ 1,300 ปิดที่ระดับ 1,300 จุดนะคะ พอดีนะคะ ตัวเลขกลมๆ เพราะฉะนั้นก็มองว่า sentiment น่าจะมีโอกาสดีต่อเนื่องได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของปัจจัยภายนอกที่มี sentiment ในเชิงบวกนะคะ ตลาดต่างประเทศเนี่ยตัวสหรัฐอเมริกาดีดตัวขึ้นปิดค่อนข้างแรงนะคะสำหรับดัชนีดาวโจนส์นะคะเกือบ 400 จุดทีเดียวนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ ในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ดีดตัวขึ้นด้วยนะคะ บนความคาดหวังในเรื่องของประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เนี่ยอาจจะบรรลุข้อตกลงในการปรับลดปริมาณการผลิตน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยหนุนการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นพลังงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับมาดูตัว แรงซื้อขายของต่างชาติและสถาบันนะคะ พบว่าเมื่อวันศุกร์นี้เข้ามาอย่างหนาแน่นทีเดียวนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างมีนัยสำคัญนะคะ สอดคล้องกับระดับความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยเราพิจารณาจากตัว PSR Fear and Greed Index นะคะ หรือว่าดัชนีวัด Sentiment ของตลาดหุ้นนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นระยะนะคะ อย่างค่อยเป็นค่อยไปจนเริ่มขยับเข้ามาสู่ในระดับปกตินะคะ หรือ ว่าระดับ Neutral แล้วนะคะ ยังมีปัจจัยที่น่าติดตามนะคะ ก็คือตัวเลขภาคการผลิตของประเทศหลักๆนะคะ ซึ่งในช่วงต้นสัปดาห์นี้ก็คงจับตาดูกันนะคะ ทั้ง PMI ของ ภาคการผลิตของสหรัฐของจีนนะคะ ยุโรป แล้วก็ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อของไทยด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ส่วนปัจจัยภายในก็จะมีเรื่องของ ความน่าสนใจที่ต้องติดตามก็คือเรื่องของกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เกี่ยวกับร่างแรกของรัฐธรรมนูญนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องติดตามเพิ่มเติมนะคะ เรามองว่าการปรับเพิ่มขึ้นของดัชนีเนี่ย ในรอบนี้น่าจะมีโอกาสเห็นการทดสอบที่ 1,310 จุด แล้วก็ 1,340 จุดตามลำดับนะคะ ถ้าหากว่าจะมีการย่อตัวในระหว่างรอบเนี่ยไม่ควรที่จะต่ำกว่า 1,275 จุดนะคะ มองกรอบแนวรับวันนี้ที่ 1,292 ก่อนนะคะ แนวต้าน 1,310 แล้วก็ 1,320 จุดตามลำดับค่ะ กลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยให้เก็งกำไรรักษาพอร์ตไว้ที่ 50% นะคะ หุ้นบาทอ่อนท่องเที่ยวยังถือ BHAAV ต่อนะคะ หุ้นปันผลสูงถือ InTouch ต่อนะคะ คาดการ Earnings Play นะคะ ตัวนี้ TVT กับ MTLS ยังถือต่อนะคะ แล้วก็ Selective ตัว Platinum ก็ถือต่อเช่นเดียวกันทั้ง 6 ตัวนะคะ สำหรับหุ้นติดชาร์ตนะคะ สำหรับก่อนไปถึงหุ้นติดชาร์ตนะคะหุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance ก่อนนะคะ ก็มีแล้ว 2 ตัวนะคะ TKN แล้วก็ตัว J นะคะ หุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่มมา2ตัวนะคะตัวแรกคือ TVT นะคะ คาดการเรื่องกำไรไตรมาสที่4กลับมาเติบโตโดดเด่น 54% year on year นะคะแล้วก็ 180% Q on Q นะคะจากการควบคุม ต้นทุนได้ดีนะคะแนวโน้มปี59ยังดูดีนะคะแล้วก็รายการที่เพิ่มขึ้น และการทำ M&A ที่จะช่วยหนุนการเติบโตนะคะก็ให้น้ำหนักการลงทุนแบบ3ดาวเลยนะคะมากกว่าตลาดนะคะ มากที่สุดนะคะแล้วก็ให้เข้าซื้อที่บาท81นะคะรอทำกำไรบาท90ตัดขาดทุนบาท74นะคะตัวที่2 TRC นะคะคาดกำไรไตรมาส4เนี่ยสูงสุดในรอบปีนะคะที่ 78.5 ล้านบาทนะคะโต 158.6% year on year และ 24.7% Q on Q นะคะ ลุ้นผลงาน ประมูลนะคะ ซึ่งมีโอกาสได้งานสูงกว่า5โครงการนะคะทยอยรู้ผลตั้งแต่ต้นปี59นะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะก็คือมากกว่าตลาดนะคะเข้าซื้อที่ 2.26 นะคะทำกำไร 2.4 ตัดขาดทุน 2.2 นะคะ อัปเดตตัวอื่นนะคะถือสถานะต่อ สำหรับ BDMS นะคะKTC สุภาลัยนะคะ IFEC แล้วก็ short sell ตัว อิชิตันนะคะสำหรับตัว KTC เป็น short sell นะคะอิชิตันด้วยนะคะเป็น short sell ที่เหลือถือสถานะในทาง long ต่อนะคะจบการรายงานรุกฆาตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ